สวัสดีครับผมพ้อกับบ่าวปัญญาเช่นเคยครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมีคนหลบครับ มีคนหลบหน้าเอาแก้วน้ำออกดู เอาแก้วน้ำออกสิ ทำไมได้มาด้วยวันนี้ ทำไมได้มาด้วย วันหยุด มาทำอะไร มาเล่นนะครับมีคนมานำมากินข้าวเที่ยงนำกันครับผมมื้อนี้ หมกกบครับหมกกบ
ไก่ต้มไก่ต้มอย่างเดียวใช่ไหมน้อง
อืม หมกกบ
ไก่ต้มอย่างเดียว
หมกกบเออสั่งกับข้าวร้านเดิมครับร้านประจำเลยครับนี่ นี่ ผู้ใดแวะมาไทยวัสดุสุขาสามก็แวะมากินร้านประจำได้นะครับเนี่ย อ่า
นู่นเนี่ยเขาบอกว่าตับชิ้นใหญ่ๆ
อันนี้ต้อง ไอรีวิวให้ฟรีได้นี่ครับบ่ได้ให้เสียค่ารีวิวนะครับรีวิวให้ฟรีนะครับนี่ ร้านร้านข้าวครับข้างไทยวัสดุนะครับ
กินเลย
กินข้าวนำกันครับผม
ลุงเอาไหมลุงไก่เนี่ย
เมื่อวานเมื่อวานนี่ซอยจุครับ มื้อนี้ก็สิ มีไก่ด้วยครับผมมื้อนี้ไก่ต้ม ไก่บ้านหรือเปล่า
ที่จะสั่งไก่ย่าง
น่าจะเป็นไก่พันธุ์นะครับไก่ต้มนะครับ
ไก่ต้ม
ไก่ต้ม น้องนิ้งกินอะไร ข้าวผัด ข้าวผัดหมูสับนะครับ ของเด็กนะครับ
ไม่มันใส่ไหมล่ะ
เมื่อน้องนิ้งลุกไปหยิบเอาน้ำจิ้มมาหน่อยลูกนะ น้ำจิ้มวางบนโต๊ะนะ นี่ กินข้าวนำกันครับผมมื้อนี้ก็มีหมกกบนะครับนี่ครับ มีหมกกบมีไก่ต้มมี ต้มยำตำป่านะครับ ตามสูตรนะครับ มากินข้าวนำกันนะครับผมข้าวเที่ยงนี่ นี่ครับ ไก่ต้มนะครับตอนใหญ่ๆนะครับได้ที่สะใจนะครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกคนนี้นะครับผม
การใส่หน้าตัวเอง
อ๋อมันก็ธรรมดานะ อยู่กับบ่าวปัญญานะครับกินข้าวเที่ยงนะครับ
บอกอะไรนะบอกปัญญา
บ่าวปัญญาคนเมืองร้อยเกิน
ร้อยเอ็ด
คงร้อยหนึ่ง
เออคนเมืองร้อยเกิน นี่ครับ
เอาเทน้ำจิ้มเลย
คนร้อยหนึ่งนี่ไม่ใช่คนร้อยเอ็ดนะลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
<laughs> ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
มากรี
อันนี้บ่าวน้องนครสวรรค์นะครับคนหนองบัวนะครับนี่ คนหนองบัว อันนั้นนี่ คนทางใดพูดครับนะ
เอาไปกี่ห่อแล้วนะ
ยังไม่ได้ออกมาสักห่อเลย
อันนั้นว่าหัวคนทางใดครับ
เอาไปสี่ห่อก่อนนะ
อืม
พอไหมพี่ยา
พอเมื่อวานกินห่อเดียวสั่งมาสี่กินได้ห่อเดียว โดนเข้าไปแล้วแบบท้องรับไม่ได้เลย แต่วันนี้จัดจัดล่วงหน้ามาแล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย
จัดอะไรล่วงหน้าข้าวเหรอ
น้ำชาไง
อ๋อ
ใส่น้ำชาไปก่อนแล้ว
ชาท้องร้อนร้อนท้อง
อืมครับ
เอาไป
เดี๋ยวรอต้มยำกับตำปลานะครับผมวันนี้ น้าจานเอามาแล้วไม่เอามาเยอะจัง
เอา
ขออะไรครับ
ซี่
น่าเอาน้ำแข็งเอาไปตักกล้วยตักน้ำแข็งให้หลานหน่อย
เปิดได้ไหม
เอาน้ำแข็งในแก้วมีอยู่เทใส่ไปเลย
มาเปิดให้ เชื่อมสกรูเดียวเลย
นี่นะครับ เดี๋ยวก็มากินข้าวน้ำกันนะครับพี่น้อง
อ้าวยังไม่ได้เปิดเลย
แต่ยังบ้านได้กินนะครับทางถากับเขาอยู่ นี่
แล้วน้องเล่นเล่นเล่นตลกให้ดูเหรอ
ข้าวเหนียวนะครับ
ฮะ
นี่ครับเบิ้งว่าอย่างนะครับเพราะคนอีสานบ่อีสานเนี่ยครับข้าวเหนียวต้องมีทุกรอบเลยครับนี่ นี่ครับ ข้าวเหนียวครับหมกกบครับหมกกบแซ่บๆครับจากร้านสัญญานะครับล่ามหาสาม <laughs> ไม่ได้โปรโมทนะนี่ หมกกบจากร้านในสัญญานะครับล่ามหาสามนะครับ
ปัญญากับปัญญา
นี่ ส้มตำยายนางนะครับแวะไปได้ครับผมอยู่ล่ามหาสามครับผู้ใดมักอาหารอีสานลาบก้อยซอยต้มนะครับผมมีตัวอย่างนะครับ ว่าจะเป็นส้มตำนะครับ ว่าใครแวะมาไทยวัสดุสุขาภิบาลสามก็นี่ครับร้านเขาอยู่ข้างไทยวัดด้วยครับผม นี่ มากินข้าวนะครับผมไก่ต้มนะครับ
กินก่อน
วันนี้ก็มีครับนี่ อันนี้น้องหนองบัวนะครับผมนี่แล้วก็น้องต้นกล้วยสวยจัง
ฮัลโหลกินข้าว
<laughs> น้องต้นกล้วยสวยจังมากินข้าวเป็นเพื่อนนะครับผมวันนี้
ไก่ต้มที่ไหว้พระไหว้ศาล
เออมันเข้ากันดีนะน้องหนองบัว <laughs> สโลแกนเราต้องเปลี่ยนสโลแกนนั่นแหละ หรือว่าจะเป็นกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนร้อยเอ็ดนะครับผม
ตัวเองยังว่าตัวเอง
<laughs> หนุ่มหน้ามนคนร้อยเอ็ดนะครับ บอรอดอะครับผมแต่กับพ่อไปวัดไปว่าอยู่ครับ ไปใส่กับพ่อพ่อบ่อดเข่านะครับคนอื่นกินเข่าอยู่
ไม่ใช่ถ่ายรูปผมด้วย
เออต้องต้อง ต้องมีรูปครับทุกวันนี้นะครับ
ต้องรายงานตัว
เป็นไงรสชาติ
ได้อยู่นะอร่อย
ได้เหรอ ไปชิม ห่อห่อห่อลองกัดเลยครับตอนยังไง
รู้ไก่ให้ตอนพี่กินพี่กล้วยกัด
หืมไม่ต้อง อืม สำหรับผู้ใดท่านได้กินข้าวเที่ยงมากินข้าวนำกันเด้อครับผม
สุกแล้ว
มาแล้ว
นี่มาแล้วครับตำปลา อืม
น้องแจกอาวุธดิ
เบิ่งสีครับเบิ่งสี
อาวุธไม่มี นู่น
อืมสี ขออนุญาตคุยสักคำนึงนะครับผมทดสอบคุยลองมึงก่อน ทดสอบทดสอบ
หมอเพชร
test test หนึ่งสองสามสี่
อืม ทดสอบมา ว่าเป็นเพลงไหนเนี่ยครับอืม
น้องนิ้งยังไงไหม
ตำปลา อืม
อืมเหนียว
สุดยอดแล้วครับพี่น้อง
เหนียวอ่ะ
คักขนาดครับ
ไก่เหนียว
อืม
ไก่ต้มอย่างนี้
อืม
พี่ยาหยิบล้มเลย
อะไรนะ
ร่วงเลย
อ๋อ แซ่บครับแซ่บ
ขอน้ำจิ้มเลย
บ้านนี้มาลอง หมกกบนะครับผม กวางไม่กินหรอหมกกบเนี่ย นะครับ อืม สุดยอดเลยครับแซ่บครับฉ่ำๆเลยครับ
ตำป่ามีของทูนะ
<laughs> อืม เมีย
ฮะเนาะ กลัวเอาของอะไรไม่รู้มาให้กินไง
เอาสโลแกนตะโอมันใช้แล้วเนี่ยฉ่ำๆเลยครับเนี่ย
กลัวมี
หวังว่าสิบ่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ว่าสิบ่ติดลิขสิทธิ์นะครับผม
ถ้ากบอ่ะ
กบ
กบมะละว่ะ
ฮะ
กบมาละ
กบบกกบบก
กบมะละว่ะ
กบบกโอเค
กบเลี้ยงกบเลี้ยง
ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ
ถ้าต้มยำนะน้ำข้น
เดี๋ยว
รวมรวมก็ได้ทะเลก็ได้ได้หมดเลย
ขออนุญาตครับ อ่า
หิวเลย
จบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ก็ครับ
ขยับเข้ามาอีกเดี๋ยว